ถูกต้องเลยครับ นี่คือหลักการเดียวกับการพิมพ์ด้วยตัวเรียงเคลื่อน หรือ movable type ที่กูเตนเบิร์กทำ แต่เกิดก่อนหน้านั้นตั้ง สามพัน ปี
โอ้โห สรุปว่าแผ่นนี้ก็คือซีดีโบราณของจริงเลยสิคะ
<laughs> แต่ปัญหาคือ แม้จะผ่านมาเกินร้อยปีแล้ว ยังไม่มีใครถอดรหัสข้อความบนแผ่นดิสก์นี้ได้เลยครับ
อ้าว ทำไมล่ะคะ นักวิชาการก็เก่งๆ กันทั้งนั้นไม่ใช่หรอ
เพราะนี่คือสิ่งที่เรียกว่า Hapax Legomenon ครับ หมายถึงสิ่งที่พบเพียงครั้งเดียวในโลก ไม่มีตัวอย่างอื่นให้เปรียบเทียบทำให้เราไม่รู้ว่าสัญลักษณ์แทนเสียงอะไร หรือภาษาอะไร
อ๋อ อ๋อ เหมือนเราได้เจอหนังสือภาษาต่างดาวมาเล่มเดียว ไม่มีพจนานุกรม ไม่มีเล่มอื่นมาให้เทียบ ก็เลยงงไปหมด
ใช่เลยครับ พูดอีกอย่างมันคือการพยายามไขตู้เซฟที่เราไม่รู้รหัส แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าข้างในมีอะไรอยู่
แล้วนักวิชาการเขามีเดากันไหมคะ ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับอะไร
มีหลายทฤษฎีเลยครับ บางคนบอกว่าอาจจะเป็นปฏิทินโบราณ บางคนว่าเป็นกระดานเกม แต่ทฤษฎีที่นิยมที่สุดคือ บทสวดหรือคำอธิษฐานทางศาสนาครับ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นบทสวดคะ
เพราะ หนึ่ง มันถูกพบในห้องเก็บของศักดิ์สิทธิ์ของวิหาร และ สอง สัญลักษณ์บางชุดปรากฏซ้ำๆคล้ายกับท่อนสร้อยของบทเพลงหรือมนต์ครับ
โห งั้นมันเหมือนเพลงสวดลับๆ ที่รอคนมาเล่นแผ่นนี้อีกครั้งหลังผ่านไป สี่พัน ปีเลยสิคะ
ใช่ครับ ถึงขั้นมีนักวิจัยชื่อแกเรตโอเวนส์อ้างว่าอ่านออกเสียงได้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์และเป็นบทสวดถึงเทพีมารดา แต่ก็ยังไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง เพราะขาดหลักฐานยืนยันจากที่อื่น